อ๋อได้ประมาณ
มาดูทีมงานเสี่ยโจ้บุรีรัมย์กันหน่อยครับ มาคลิปนี้ก็เสี่ยแกเอารถเกี่ยว แทมโก้เกษตรพัฒนามาเช็คด้วยครับผม อยู่คู่กับรถอัดฟางของแกเลยนะ ก็เมื่อเดือน2 เดือนที่ผ่านมาก็ เสี่ยแกก็ประกาศขายนะครับคันนี้ ประกาศขายแต่ก็ ยังไม่มีท่านใด สนใจจับจองเอาไปใช้นะครับผมก็เลย จะถึงวันเกี่ยวแล้วก็ต้องเอารถมาใช้งานครับผม รถใช้งานปกติครับผมนะเอาไปก็เช็คนิดๆหน่อยๆครับก่อนลงเกี่ยว เอาเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับ เสี่ยโจ้ กันหน่อยครับผม แวะมา ดูฐานการผลิต รถอัดฟางรถแท็กนะครับผม
เวลาเนาะปลด ล้างลูกโหลด อ๋อ
โอ้เสียสวัสดีครับ
เอ๊ะ
เสี่ยโจ้ สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ กำลัง บิวรถเกี่ยวอยู่ครับ
<laughs> รถอัดฟางช่วงนี้จอดก่อนใช่ไหม
2 วันแล้ว ครับ
อ๋อ ทำอะไรบ้างคันนี้เนี่ยปีนี้
ก็เก็บรอย นิดหน่อยรอยตรงไหนที่มันร้าวๆนิดหน่อย
ตรงไหนมีราวก็เก็บเชื่อม
แล้วก็เปลี่ยนในรถกุ้งนะครับ
โอ้
เปลี่ยนรถกุ้งเปลี่ยนสายพาน
รถกุ้ง ใหม่ทั้งราวเลยเนี่ย
ครับเปลี่ยนยกชุดครับ
โอ้โห
เปลี่ยน
ชุบเลดไหมเนี่ยพี่ว่าเลดแท้เลย
มันไม่น่าจะไม่ใช่เทนแท้หรอกครับ
ชุบมั้ย
ชุบครับ
ชุบ
ครับ
ใช่เลยไร้ตังค์
ก็หลายตังค์อยู่
อ๋อสวัสดีลุงเจริญด้วยครับผม
ครับสวัสดีครับผม
หลายตังค์อยู่ ร้อยกว่าตัวได้
รถอัดฟางก็จะได้ออกงาน
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วเกี่ยวก่อน
เดี๋ยว วันนี้ช่างหีไม่มา
<laughs> ช่างสีไหม
ช่างสี
โอ้แต่บิวทำรถนี้ก่อน
ก็จะทำให้ทำสีไม่
อ๋อครับ
ทำคันนี้ก่อน
มาอีก
อันนี้เสียเปลี่ยนอะไรบ้างนี่ชุดปาก
เปลี่ยน
รถกุ้งใหม่
ใบมีดบางตัวเอาของคันนั้นมาใส่ตัวที่ใช้ได้ครับ
อ๋อคันที่มากับคันนั้น
ใช่ครับใบมีดแล้วก็
เปลี่ยนอะไร
เปลี่ยนรถกุ้งใหม่หมด
ครับ
ครับแล้วก็เปลี่ยนพวกสายพาน
ชุดสายพาน
ครับตัวไหนที่มัน
เอ้ย ดูเหมือนเห็นว่าเหมือนเบาะใหม่ด้วย
เบาะใหม่ครับ
เบาะใหม่ครับ
เปลี่ยนเบาะใหม่
เจ๋วเลยปีนี้ใครขับ
นี่แหละครับ
เนี่ย
งานครับ
อ๋อ นี่ครับ
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าประจำนะ
โอ้แล้วลาเธอเธอโอ้
เจ้าประจำ อ่ะเดี๋ยวจะลองแล้ว
เนาะ
test จะ test
นี่จะเทสบ่
ไอ้นี่
อ้าวแสดงว่าผมมาพอดีเลยเอาเดี๋ยวคุยกันหน่อยช่วงล่างไม่มีอะไรไม่มีอะไรนะเสีย
ช่วงล่างก็เปลี่ยน roller ตัวเดียว roller Roller มันแตกตัวหนึ่งครับ
อ๋อเปลี่ยนตัวเดียว
ครับตัวเดียว แล้วก็ทำกาดใส่ใหม่กาดฝั่งนู้นมันหลุดหาย
เดี๋ยวก่อนนะพี่เพิ่งตัดนะ ทำการ์ดใหม่ด้วยเหรอ
ครับ
ฝั่งนู้นเหรอ
ครับฝั่งนู้นกาด
อ๋อแล้วอันนี้เปลี่ยนใหม่ไหมเนี่ยโมเล่เนี่ย
ตัวโมเล่ก็เปลี่ยน แล้วก็สายพานชุดสายพานนี่ก็เปลี่ยน
ครับ
เปลี่ยนโมเล่ตัวไหนชำรุดเปลี่ยนเลยครับ
ก็ ไม่มีอะไรมากเนาะ
ครับ เพราะมันเกี่ยวฤดูกาลหนึ่งเปลี่ยนแค่เดือนเกี่ยวแค่เดือนนิดๆก็มันไม่ได้มีอะไรสึกหรอมากมายครับ
ใช่เอาไปก็ใช้งานได้เลยเนาะ
ก็เก็บงานนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็ทำกาดขึ้นมาใหม่
อ๋อ
กาดบางโซ่มันหลุด
ครับ
ทำขึ้นมาใหม่ ประมาณ
ทำใหม่เลย อันนี้ก็มีเก็บรอยร้าวรอยอะไรหน่อยใช่ไหม
ครับเก็บรอย
ก็โอเค โซ่นี่ใช้ได้อีกเนาะเนี่ย
ครับโซ่ใช้ได้อีก
โซ่ยังใหม่เลยสียัง
ประมาณปี2 ปีได้
ปีสองปีใช้ได้อยู่
ครับ แต่ฝั่งนู้นอ่ะแน่นเลยโซ่มันเก่าเก่านอกครับ
โอ้ คุยไอ้จ้าติดตั้งสมมุติตีนไอ้ออนคุยผมเจ๊
ตัวนี้เป็น ตัวเดิน10เพลาใหญ่เนาะ
ครับที่เพาใหญ่
10เพลาใหญ่
คุยจ้าโรตี นี่ก็จนลงเจ๊
โซ่สเตอร์25ฟันนะพี่
เธอ25ครับ
25
25ครับ
18 นิ้วเนาะ
ครับ
18 นิ้วโอ้โหนี่ roller กี่ตัว2ตัวบ่เปลี่ยน
roller เปลี่ยนตัวเดียวครับ
ตัวเนี้ย
ตัวนี้ตัวเดียวครับ
อ๋อมันก็ใช้งานได้
ตัวนี้ตัวเดียว แล้วก็แก้พวกไอ้ตัวเกลียวที่มันสึกก็ถอดมาแก้แล้ว
เกลียว ครับ
พวกเกลียวที่มันสึก
แล้วไอ้จิ้มเลย
แล้วก็เกลียว
แล้วทำปีนี้ปีหน้านี่ยังจะปล่อยไหมเนี่ย
ก็ ปล่อยคือเก่า
<laughs> ยังปล่อยอยู่นะ
ครับ
แล้วถ้าลูกค้าจะมาเอาภายในเดือน2 เดือนนี้ยังปล่อยไหมเนี่ย
ถ้าลงงานแล้วสงสัยไม่ได้ปล่อย
<laughs>
ถ้าภายในเดือนเนี่ยน่าจะพอได้อยู่
อ่ะสรุปแล้วเสี่ยโจ้ให้ราคาเท่าไหร่
ตัวเนี้ยนะ อยู่ที่6ครับ เพราะตอนนี้บิ้วเสร็จหมดแล้ว
600,000
ครับบิ้วเสร็จหมดแล้วเอาไปนี่ไม่ต้องทำอะไรแล้วลงงานได้เลย
อ๋อ ลงงานได้เลย
เก็บตังค์ได้เลย <laughs> ลงงานเก็บตังค์ได้เลย
อ่ะ 600,000ครับผมเดี๋ยวผมขอทราบสเปคเครื่องของอะไรพี่
ฮิโน่195ครับ
ฮีโน่195
ครับ
ใช้ปั๊มของ
ไอ้จิ้น
อีตัน
ปั๊ม อีตัน
22
นั่นนะ
ครับตัวนี้อีตัน
อีตัน22
ครับอีตันแฟด
เป็นปั๊มแฝดปั๊มใหม่แล้วเนี่ยใหม่ป้ายแดงเลยครับผมปั๊มเนี่ย
ครับ ปั๊มตัวมอเตอร์ไดกิน
ไม่มีเยิ้มครับเครื่องก็ไม่มีเยิ้มเลย
มอเตอร์ไดกินกรอง
อ๋อว่ามอเตอร์ได้
มอเตอร์ไดกิน กรองมอเตอร์
มอเตอร์ของเสียก็ใช้ของ
นี่ปั๊ม
ไดกิน มอเตอร์ครับ เอาก่อนที่จะ ลองระบบครับผม
เดี๋ยวลองดูนะ
เสียก็มาทันพอดีเลยเสี่ยโจ้มาลองรถระบบพอดีวันนี้จะลองระบบอะไรบ้างฮะตู้
สเตอร์เหลือๆเลย ก็ตู้แล้วก็ปากครับ
ปาก อ๋อเอาเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกันเลยครับผม
ครับ
โอ้หวานเจี๊ยบครับ เดี๋ยวจะขึ้นตู้ดูครับผม ตอนนี้ขึ้นตู้แล้วครับ แม่ตู้เบามากเลยเนาะ
ครับ
เสียงเงียบเลย
มันเครื่องนี้ขายทุกปี
อ๋อ
ครับโรงงานได้ประมาณสัก
พ
50 ไร่อะไรเงี้ยก็จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
วกเครื่องยนต์อะไรไม่มีหลวมไม่มีไอใช่ไหม
ไม่มีก็ไม่เคยทำอะไรเลย
อ๋อครับ
มันก็ มือเดียวเท่านั้น
มือเดียว
ใช้มือเดียว
ครับ ตัวนี้เป็นเทมโก้เกษตรพัฒนาครับรุ่น ปลดหนี้ครับผม อันนี้ก็เช็คระบบ ขึ้นตู้ครับ เช็คระบบสับปาก ชุดสับปากเกลียวครับผม ระบบเกลียวก็เป็นเกลียวดันนะครับผม เป็นเกลียวดัน อ๋อ เดี๋ยวต้องขยับมาข้างหน้าหน่อย ตัวไหนฝั่งโน้นบ่ อ๋อ ต้องขยับอะไรพี่ขยับตัวนี้บ่
ไอ้หนวดกุ้งเปลี่ยนใหม่แล้วมันจะยาวกว่าเดิม
ยาวก็ต้องตัดใช่ไหมนาย
มันจะติดบางตัว
อ๋อ
มันงอเข้า
มันโดนหน่อยฮะ
มันโดนอันนี้เป็นบางตัวไง
มันยาว
ดูบางตัว
บางตัวที่ยาวเงี้ย
มันติดบางตัวบางรอบอะจังหวะมันโดนพอดีมันยาว
อืม
นู่นน่ะ
เนี่ยบูทเนี่ยมันรวมเยอะนี่
นี่
อ๋อตัวบูทด้วยเนาะ
เปลี่ยนบูทใหม่ก็ใช้ได้นี่
เออเมนบู
บูท ลูกรัง
บูทมันหลวมเนาะมันมีบางตัวโดน
มันจะนิ่งไง
เอ๊ะบูทเปลี่ยนบูทใหม่ไม่กี่ตังค์
เวลา
อันนี้เรียนทำแล้วก็นั่น
มั้งเสีย
เห็นมาเปลี่ยนตัวอ่อนได้ไหมนะ
เออนู่น เออนู่นอนุทำไมอนุคิวนู่นแหนน
บักควานเหรอน้องไหมนะ
มีบางตัวที่มันเปลี่ยน ไม่ได้เปลี่ยน
นี่น้อง มันครอน เป็นบางตัวแต่นี่
อืม
นี่อันนี้ครอน
โอเค
ตู้ใช้ได้ปกติ
อ่ะ
ตู้โอเค
จบทุกอย่างครับผมใช้ได้ปกติแล้วครับผม แบตเตอรี่ซื้อใหม่ป่ะเสียนี่
แบตเตอรี่ใหม่ปีที่แล้วครับ
ใหม่ปีที่แล้ว
ใหม่ปีที่แล้ว
<laughs>
ใช้เดือนเดียวก็เลยถอดเก็บไว้ครับ
อ๋อยังใหม่เลยแบตเตอรี่
แบตยังใหม่อยู่
แน่เนี่ย
3K
ซื้อปีที่แล้วครับ
100 แอมป์บ่
100ครับ
โอ้รถยังสภาพสวยอยู่ครับผม
ไม่ต้องทำอะไรใช้ได้เลย
รถช่างรถช่าง
รถช่างนะไม่ต้องกลัวเลย
เอาไปขับได้เลย
เอาไปก็ใช้ได้เลยครับ
ช่างรถช่าง บิวจนเสร็จหมดแล้ว
เอาใครสนใจเสียแกก็ยังขายอยู่ครับผม
รีบมาเอาเด้อก่อนสิ้นเดือน
<laughs> ก่อนสิ้นเดือนเลย
หลังสิ้นเดือน
ถ้าหลังสิ้นเดือนแล้วก็หมดแล้ว
หลังสิ้นเดือนแล้วก็
หลังสิ้นเดือนลง
ค่อยว่ากันปีหน้านะ
หลังสิ้นเดือนลงหาเงินแล้ว
ลงหาตังค์นะครับ
ครับพอตอนนี้บิวเสร็จหมดแล้ว
อันนี้ก็คือ บิวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมใครสนใจก็
ครับ
เปลี่ยนใหม่ให้หมด
มาดูรถได้ครับผม
เปลี่ยนใหม่ให้หมดแล้วทุกอย่าง
จบเลย
พร้อมลุย
เรียบร้อย
โอ้โห รถอัดฟางก็มีรถเกี่ยวก็มี ครบวงจรนะ
ครบวงจร
เดี๋ยวบิวรถนี้เสร็จก็อัดฟางต่อ
อัดฟางต่อเลย
ครับเห็นเขาติดต่อมาว่าจะเข้ามาดูสิ้นเดือน
นี่นะ
ผมก็เลยรีบทำให้เสร็จไง
อ๋อ มีลูกค้าแล้วครับเสีย
เขาจะเข้ามาดูสิ้นเดือน
แข็งแรงมาตรฐาน
วันนี้เนี่ยทับที่นอนเนาะไปเจอ
ทำที่นอนเหรอ
ทำที่นอนทำที่กิน
ทุ่งนาไง
ไปกลางทุ่งนาเนี่ย
ข้าว นั่งแกล้มนั่งชิวๆเลยนะ
นี่
ไม่ไอ้ปูเสือก็นอนบนนี้เลย
สบายเลย
นอนได้เลย
ไม่ต้องนอนกับพื้นกลัวไอ้มด
กางมุ้งก็ได้นะเนี่ยกว้างพอเลยเนาะ
ฮะ
กลางเต็นท์นะเต็นท์ใน
ทำเป็นชุดโครงเป็นหลังคายื่นมาเนาะเนี่ยนอนได้สบายเลยในรอบ
นี่เ
ใส่เต็นท์สนามเลย
<laughs> รอบคันแหละ
เป็นเต็นท์สนามพอดี
อายูคามาก็มัดตรงนี้ไงไม่ต้องไปขับใช่ไหม แล้วก็กางเต็นท์
แจ๋วเลย
มันมีเต็นท์สนามไอ้ที่อะไรโยน
ครับ
ปุ๊บมันกลางเคลือบแล้วก็วางเลย
นี่
พอดี
อันนี้หน้ากากของรถอัดฟางใช้ตัวเดิมเนาะ
ใช้ตัวเดิมครับพ่นสีเดี๋ยวซื้อลายสติ๊กเกอร์มาติดเอาครับ
แค่นี้ เดี๋ยวสวยแค่นี้สวยแล้วครับ
ครับติดลายสติ๊กเกอร์ลายไฟเห็นเสี่ยนุ้ยบอกว่าใส่อย่างเงี้ยคลาสสิกดีผมจะเอาตัวนี้แหละ
สวยครับตัวนี้สวยแหละสวยเลย
จะเอาตัวนี้แหละ
ดูดีแล้วครับผม ยังใช้ได้อยู่ก็
แล้วก็จะติด สั่งสปอตไลท์ LED สปอตไลท์มาติดด้วยครับให้มันสว่างเพิ่มสว่าง
อ๋อใช่ใช่ ครับ เอารถอัดฟางตอนนี้ก็ ใกล้แล้วครับผม เดี๋ยวให้เสี่ยแกเช็ครถเกี่ยวเสร็จก็น่าจะ
ลุยอัดฟางต่อ
ลุยเครื่องอัดฟางต่อครับ ใครที่สนใจจะซื้อก็เสี่ยแกก็ขายนะ แล้วก็มาคุยราคากันตอนนี้ก็โครงสร้างก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ ยังไงก็ฝาก FC พี่น้อง ชาวช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับผมเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ไอ้หนุ่มเสาะกราวหนุ่มบ้านๆครับผมนี่แหละ เสี่ยโจ้ ทำรถอัดฟางก็ได้ รถเกี่ยวก็เป็นโอ้ สุดยอด เอาช่วงเกี่ยวให้ติดตามกันครับผมก็จะตามกันไปดูนี่แหละครับ เกี่ยวตรงไหนก็ค่อยว่ากันครับผมคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ